เอาน้ำให้แม่กิน กูควรจะนั่นว่าหรอก
สบายดีเด้อบาวลี
เอ้ย
โดยสวัสด
โดย มาส่งไม่ตู้กรรมบ่เจ้า
ี เจ้า เห็นเพิ่นอยู่ร้านค้าหั้นน่ะก็เลย
เออ โดยโดย
เราว่าคันย่างมาก็ค่ำพู้นแหล้วสิฮอดเราว่าโอ๊ยบ่ไหวแล้วซั้นน่ะ
<laughs> โดย
อ่าเห็นเพิ่นซื้อไข่ซื้อหยังอยู่
เนาะ เออก็เลยมาส่งเพิ่น
โดยก็เลยซื้อไข่ซื้ออันนั้นให้เพิ่นโดยสบายดี
โดย
โดย
<laughs> อ่า
ไปคือหลายกล้องแท้
อ่า
ได้แล้วได้แล้วเอาโลดเอาโลดข่อย
เอารถแม่ตู้เอารถ เอารถเอารถเราขอน้ำเอารถบ่นี่ครับ
ใหญ่โพดเลยนะคะ
บ่กินดอก
เป็นนางเป็นนางอยู่นี่
อากาแยงเนาะเบื้องนี้เด้
อืม
เออจอกบริ
ผู้ใดเด้มานะ
ผู้ใดตาพามีตาพามีบ่
สิมาว่าอะไรก็จะมัน
เราไปหาไม้มาตอกนี่นะ
อืมโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนี่ก็คือว่าจบบ่อีหล่ะหรือว่าแนวใด
เล่นมาก็มา
เฮ็ดห้องน้ำนำ
สิมีห้องน้ำอีกบ่
โดย
ห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำเลย
ห้องอาบน้ำอ๋อมาเด้อน้องเด้อพามีเด้อกินบักโมเด้อ
อันนี้เขาก็เว่าไปก่อนนะยังบ่ทันฮู้เลย
เปลี่ยนเบื้องก็ได้
บ่ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวว่าเฮ็ดห้องน้ำมันมันมันเฮ็ดบ่ได้ติ
มันดินกับเจ้ามีแต่ห้องอาบน้ำแหละคือ
เออมันดินกับเจ้า อ้อมหม้องอาบน้ำสิบ่
คือของแม่เฒ่าอันแม่เฒ่าเบื้องนั่นน่ะนะ
อืม เออๆๆ
โอ้ย
ขออนุญาตนะ
เออแต่เฮ็ดห้องน้ำหม้องหยังต้องพูนได้ดินได้ดอนอยู่บ้านธาตุพู้นจั่งว่ากัน
เงียบไป
อืม
ทรงสิได้อยู่บ่นางน้อยนี่บาวลี
เออบ่รู้นำแหละตัวนี้
ก็ฟังเบิ่งไปนำกันนี่แหละกัน
บ่รู้นำ
อยากให้น้องเพิ่นได้เนาะ
เห็นเขาดุดบ่แม่นเขาบุกเบิกขายบ่มุงหลังหลังดินของปานาง
อืม
นางดินของปะนางเออมันก็มันมีอยู่ดอกดินน่ะน้องเรื่อง
เขาเขานะเอาแล้วเจ้าของสวนเขาบริขายได้นะฮะเขาเสียยังสวนยังบ่ฮู้
เขามีแต่เฮือนเขาเลยทางนั้นเนาะ
บ่ คิดว่าอั่น
เต็มเลย
มันบ่ได้มีทางออกได้
อืมมันมันมันอันนั้นโพดมันใกล้กันโพด
มีทางออกทางอันนั้นนี่
ได้แล้วเขาตันมาเลย
ตันเลย
เฮือนเขาเด้
<coughs> มันดินขายนะบ่อึดดอกผู้ขายน่ะ
แม่น
ปัญหาว่าสิมีเงินซื้อบ่
ปัญหาเขามีเงินซื้อบ่
ถือเลข
แค่นั้นแหละ มันบ่อึดอันหม้องดินน่ะพอมีอยู่หาอยู่ไสก็ได้
โดย
แต่ราคาแพงเลยเนาะ
อยากให้มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยน้องเพิ่นไวๆเนาะ
โดยก็สามแต่พู้นแหล้วสามสี่หมื่นฮะสี่หมื่นห้าหมื่นน่ะมี
ยังได้อยู่บ่
ดินน่ะได้อยู่คันอยู่บ้านธาตุแต่บ่รู้ว่าเบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้เอ้ยอยู่บ้านหยังกะ
โอ้ย ไปอาบน้ำ เป็นหยัง
บ่ทิม
บ้านโพนสิม
โดย
แต่ว่าเบิดแล้วก็บ่จัก
มีผู้บ่าวหลายบ่
อยู่ในป่า
หั้นก็ได้
มีผู้บ่าวหลายบ่
บัดนี้
อา
อยู่ในพุ่นละบ้านเพิ่นซิ
ก็บ่ให้น้องไปอยู่ไกลหลายน้องเพิ่นก็อั่นต้องอยู่บ่อนมีคนแหน่หน่อยหนึ่ง
แม่นๆๆๆ
จะบอกเขา
งามเว้ย หึ
อย่าว่า
นางน้อยจะกินบ่
ได้ได้
นี่เนาะ
ให้ห้องเพลงม่วนนำนี่
อันนี้หมักโมบาวลีเพิ่นเอามาต้อนเนาะเป็นตาแซ่บแดงแดง
เอาห้องระบาฟังดู ฮะ
น้องท่องเสียงมวนก็มั้ง
เอ
น้องทงห้องบ่
อบอลี่ห้องหมู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเพิ่นว่าเออคือบ่ห้องให้ฟังแหน่คือเสียงดีแท้ว่าซั่น อ่า
อ้าวเป็นยังไงเลยล่ะ
อืม
บริบาลน้ำ
แต่คนเสียงดีดีนะเห็นอยู่นำนี่ พุ่นทางหลังพุ่น
เด้
พุ่นพุ่นน่ะ
เย้
ได้ละ
แม่นแหละ
อ่าถ้าพามี
น้องพามีในเสียงแล้วม่วนแล้วเป็นนักฮ้องอะ
เออ เสียงดี อ่าแต่ว่าบอลี่ก็บ่ได้เป็นรองไผคือกัน
เฮากับเสียงดีกันเลย
ค่อยเสียงดังค่อยเนาะ
ยินบอกเฮากับเสียงดีกันเลย
อ่าฮะ เสียงดีคือกันบ่
ห้องไห้
เอาเสียงดีนะให้นี่ เอ
คันห้องเพลงคือคุยออกลูก
อ เห็นอยู่เห็นเนาะ
สบายดีหักบ่ได้สบายดี
เด็กน้อยม่วน
เปิดกล้องอยู่บ่
อยากบ่ได้เปิดกล้องอ่ากำลังเปิดอะสบายดี
หลายมื้อนี้ ไปดีบัด
อืม
น้องพามีเด้อเนาะ
สบายด
เมื่อกี้เห็นเพิ่นนั่นเปิดอันเพลงเนาะเพิ่นฮ้องให้ฟังฮ้องสดเลยแสดงว่าบันทึกบ่ได้บันทึกซ้ำเนาะ
ี
ฟังทงได้น้อยหนึ่งเนาะ
<laughs> โดย
เอาโอเคเดี๋ยวไอ้ลาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าเดี๋ยวถ่าฟัง
ถ้าฟังตอนเปิดเนาะโดย
โอเคได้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  อ่
ฟังตอนมันลงคลิป
โดย
าเอาโอเคโอเคพี่น้องเอ้ย
กะว่าสิปล่อยมื้อใดฮะ
ฝากติดตามปล่อยเมื่อใดก็
ประมาณวันที่สามสิบเดือนนี้แหละ
เดือนนี้มีแต่ยี่สิบเก้ามื้อ
สิปล่อยสามสิบเดือนนี้เนาะ
อ่าปะ
เดือนนี้มีแต่ยี่สิบเก้ามื้อ
มื้อนี้วันที่หยังเกาะ
มื้อนี้ยี่สิบสอง
วันนี้สอง
โอ้ประมาณสามสิบกว่าๆ
เฮ้ย
โดย
โดย
ประมาณสาม
วันที่หนึ่งเดือนหน้า
วันที่หนึ่งเดือนหน้าประมาณที่หนึ่งเดือนหน้าพี่น้องเลยจึงได้ฝากในเด้อเนาะ
อ๋อโอเคโอเค เอาฝากติดตามฝากติดตามเนาะพี่น้อง
ฝาก
ฝาก
เนาะ
สาวรุ่นเอื้อย
ติดตามน้องเพิ่นในเด้
โอเค
อ
ไอไอเพลงนี้หอยฮอตล้านวิว อย่างน้อยเนาะอย่างน้อยอย่างน้อย
โดย ฝากปั่นวิวแน่พี่น้องเลยเนาะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
โดยอ่าอ่าอ่า
<laughs>
เนาะ
โอเคไปชนะลาแล้วเด้อบัดนี้
โดย โดย
โดย
เด้อ
โดย
โอ้อ่าโดยโดยโดยเวลาก็ยืดยาวแล้วโอเคบ๊ายบาย
โดย
เออโอเคโอเค ไปไปไป
อันนี้บ่ไม้เอามาตอกอะนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่แป๊บนึง
ไม่เอามาตอกนี่เห็นบ่
แม่เท่านี้แหละอ่าเพิ่นว่าให้ตอบที่
เราว่า
ล่าง
มันลงไปลงมาหาได้
อ่าฟ้อนเบิ่งเมื่อกี้ได้ยินอันน้องอันนางน้อยเพิ่นฟ้อนอหย่างนกยางนกเจ้า ลองฟ้อนเบิ่งฟ้อนให้ เอฟ ซี นางน้อยได้เบิ่งดูลูก ฮ้องเพลงพ่อแม่ฮ้องเพลงพ่อแม่ ฮ้องเพลงพ่อแม่ฮ้องเบิ่ง <laughs> เอาเข้าแท้ๆพัดอายเนาะ สบายดีนางใหญ่
สบายดี
โดย ใส่ลองเบิ่งลอง
เจ้านกย่างนกย่างนกเจ้า
โดยโอ้ยงามเด้เนาะเพิ่นฮ้องเพลงเพิ่นก็ม่วนเนาะเพิ่นอยู่นี่ก็ได้ ตอนนี้ทางสาวลาอ้วนเพิ่นกำลังสิเฮ็ด สิเฮ็ดหยังน้อสบายดีสาวลาอ้วน
โดยสบายดีคำ
โดย ข้ามนี่บ่
ได้ปะ ได้ปะ
มันกองบ่
บ่คันเฮาสิมาเย็นยามไม่บ่ถึงเขาได้เฮ็ดอันนี้เด้
โอ้อันเจ้าว่าจะสิม้างฝานี่เห็นบ่
บ่บ่สิอันเฮ็ด
อ่าอยากกินน้ำเด้ฮ้อนฮ้อนน้องน้องละเต
บ่ให้ ไก่หันนะเขา
โอ้อันลัดไว้ฮะ
เออ
ห้าแสนห้า
เหนื่อยนะไม่เอาเข้า
มีมีไม้สี่แปดสองเนาะไม้สี่แปดสองแล้วก็ไม้มัด
แม่น
สี่ สี่มัดพี่น้องเลยเบิ่งเดี๋ยวอัน
จะได้หมัดหนึ่งอยู่ไหน เพิ่นสิว่าว่าหมัดหนึ่งไปใส่แหละเพิ่นสิว่า
คูณให้อันอ่า เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเลย
แม่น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 
อ่าเพื่ออันเอาไหลเป็นเงินกีบแล้วก็เงินบาทเนาะห้าแสนห้าสิบห้าแสนห้าสิบเนาะหารให้หกห้าศูนย์
เออก็เป็น
ตกอยู่แปดร้อยสี่สิบหกบาทพี่น้องเอ้ยเนาะแปดร้อยสี่สิบหกบาทอ่าเฮาสิจ่ายให้แม่เราห้าแสนห้าสิบพันเนาะแม่เนาะ
โดย
สองสามสี่นี่ก่อนเด้อ
อืม
หนึ่งสองสามสี่โดยนับเบิ่งก่อนเด้อเนาะ
เออนี่เด้อแสนหนึ่งสองเนาะสามสี่ห้าห้าแสนห้าสิบเด้อ
โดยครบแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้
ขอบใจลูกขอบใจ
อโดยโดย <laughs> อ่าสาม
เพราะมันก็โอเคอยู่
แต่ว่าอัน
ของบ่เตียงเด้องาม
ของเฮาอันนั้นน่ะงาม
ของลาวจักจักล้านโทรศัพท์เรา
เออร้องเพลงดีแท้น้องน้อยนี่
เจ้า
อยากเป็นนักห้องวะน้องน้อย
มันสิได้บ่ล่ะ
ไปห้องเพลงที่สุดห้องเพลงเรื่องเดียว
เดี๋ยว
เฮาบอกบ่เฮ็ดแบบนั้นก็ได้นะ
ได้
ตอนนี้ก็
ยายเอ้ยมาซอยกันเด้อนางเด้อใหญ่แล้วนาง
โมเมนต์ว่าอันให้จับจืด
เออ
ถ้าเอ่ยไปใช้ก็ให้
เพิ่นสิตอกลัดทางหลังนี่เนาะ
ซอยกันก็แล้วไว้ เนาะ
โลดจึง
โดยแม่น
ฉันบ่อยู่ในกล้องก็คือบ่อยู่ใน
เอาไม้ดิ้วนี่หวะ
อันนี้นะอาศัยแต่เฮ็ดอ่ายามเช้า
ไม้ดิ้วนี่หวะ
กับยามแลงพี่น้องเอ้ยมันร้อนหลายเนาะล่ะเนาะ
อืม
เออ
เขาใส่เลยบ่ได้บ่ตัวนี้เนาะล่ะอ่ะมันมันสั่นบ่
ยัง ดีแล้วเออพอดี
เออได้เลยล่ะ
เอานี่คันได้กะ
เออเออได้อยู่ล่ะ
เย็นเลยน้องน้อย
เดี๋ยวเขาตีว่าเขา
เอาเอาจนคันค่าเข้าบ่ได้เนาะเอามาอันมันเฮานี่ล่ะตะปูอยู่ใส่
นี่เด้อ โดยตอนนี้ก็กำลังตอกอัดทางหลังเนาะกระตุกน้องน้อยเพิ่นไม่ห้องแล้วค่ะ
กล้องจึ้งกล้องจึ้งขาตั้งกล้องจึ้ง <laughs> ขาตั้งกล้องเดินในน้องละตี
ได้บ่สละ
บ่ได้
บ่ถึงว่ะ
ร้อนอยู่ดิ
พอดี ใส่สามอันก็พอดีเลยที่บ่ฮอดสี่ดอกเนาะ
เออซ้ำล่ะ
สามโตก็พอดีแล้ว
อืม
ตอกเลยบ่
ต่อ
เราเราไปขายอันนั้นนะ
บ่มีหยังโลดเข้ามาได้บัดนี้
เบาะสละ
อือ
สาวอันโมเราไปขายอันสลีอันเราไปแต่เช้าพุ่นบ่
แม่
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวกดออกก่อนก็ได้ล่ะ
เดี๋ยวพ่อ
อันนี้ก็สิตอกเลยบ่นี่สละ
เชื่อมเลย
ยับลงอีกนิดนึงสูงโหดเลยดีนี่
เดี๋ยวเราหักแค่นี้เนาะไปว่าออกแบบ
มาทางนี้
ได้ละ
ไปดีเด้อทางนี้เด้อ
สบายดีเด้อ
อ่าพากันไปกันเลย
อันนี้นี่ใส่อีกดิ้วหนึ่งก็พอแล้วที่นี่
แล้วแล้วบ่นี่นะ
ฮะ
อีกดิ้วหนึ่งหรือสองดิ้วตัวนี้เจ้ายังสิยับกระแตะขึ้นวะ
เอา อันนี้นะบ่ เออยับยับกระแตะลงเลยแล้วเฮาไปอันแม่นแม่น
ยับลงวะแล้วแล้วตอกอันนี้ใส่ทางเทิงบ่
แล้วละแล้วละเอาคือคนมาทางนี้เบิดสบายดี
แม่น น้องพามีโดยสบายดีเด้อ
สบายดีนะสาวแสง
โดยสบายดี
สบายดี
ฮ้อนเนาะ <laughs> ฮ้อนแฮงตอนนี้ทางอันน้องธงกับอ่าบ่าวพามีเพิ่นกำลัง
ลองเหยียบ หลาเบิ่งลูกกล้องอ่านนะลูกได้บ่
สิยับกระแตะหั้นลงเนาะ
จำหน้านี่เด้อให้มันแจ้งเพราะว่าเพิ่นใส่แต่ก่อนน่ะเพิ่นเบี้ยวขึ้นตามอันนี้เนาะเพิ่นก็อัดทวนน่ะนะ
แม่นเพิ่นนั่นคิดว่าทั้งลุ่มสิปะมันโล่งหั้นนะได้บ่ธง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวออกเลยอันนี้ก็ได้อยู่เออเอาไปไว้พุ่นล่ะตรงเออ
ออกกันบ้าง
แม่นแม่นเอาตรงที่อันนี้ก่อนเนาะแต่ก็ถ้าว่าจุดินลายก็โดนไปแล้วยันปวกเด้
เอายกขึ้นหน่อยนึง
เออหน่อยนึงเออประมาณนี้
ใครสิตอกเอาสิยกให้เนาะ
กูใส่เส้นอยู่บ่ล่ะ
ยกขึ้นอีกหน่อยนึงเบื้องนั้นน่ะธงเบื้องเจ้าน่ะเออเออเออซำนี้พอดีอยู่
ใส่อีกก็ได้ไหมมีเลยใส่อีกก็ได้ไปตรงออกรถ
เอาออกก่อนไหมเอานี่ออกใส่เส้นก่อน
ใส่
มามันนี้
บ่เอาตัวนี้ออกเลยโซล่าแล้วก็ออกอีกสองอันให้อันหนึ่งอันหนึ่งพอดี
เอาออกก่อนบ่เพิ่นเอาเหยียบมันหัก
เดี๋ยวนะนี่เจ้าต่อยต่อยตัวนี้ออกแล้วใส่ใส่มีอันหนึ่งใส่มีอันหนึ่งเลยโซล่า เอาออกตัวนี้
ใส่ในเบอร์ละตัด
บอกสี่ใส่สี่อัน ใส่ห้าเลยใส่เพิ่มอีกอันหนึ่งตัวนี้นี่
บ่แม่นใส่สีบ่หมาย ใส่สองอะนะใส่มีอันหนึ่งแล้วก็ใส่มีอันหนึ่งเป็นสอง
เอาตัวนี้ออกบอกว่ายาอะไรเอาทีเดียวเอามาใส่อีกอันหนึ่งอันนี้
ตัดซึ่งใดนี่ค่ะลองเบิ่งดู
ใส่นี่
ตัดออกได้หนึ่งเนี้ยค่ะพี่
มีประมาณสิบ
มันยาวกู
เอาไว้หมองไหนเนาะ
อันนี้ก็พอ
ประมาณนี้เนาะ
อีกหน้อยหนึง
นี่บ่
บ่เออเออเออ เลื่อยมันบ่ทันใจบ่ทาง เนาะ
แล้ว
ฮะ
มามาสิตอบ
โอ้ยหนึ่งย่าจะไปตอก ก็ชิมักตอกแห้งแท้
ตอบมือได้นี่
ท้อง ก็ชิมักตอกแห้งแท้
โคตรโคตร
เนี่ยแล้ว
แล้วเขาสิตอกมาจากของ
เจ้าต้องเฮ็ดตอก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 ก่อนทีแรกค่ะ
ค่อยๆตอก
เยอะเลย
มันมันเขาตีมันสั่นโพด
เออ เจ้าเฮ็ดตอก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 ก่อนทีแรก
อ่าเขาตีตรงนี้ค่ะ จะเอาไปป้าใช้
จะไปใส่ละ
บ่อยู่ในละกระแตะเอง
เปอร์เซ็นต์กับ
ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวดิ
เอาไว้ใส่ละ มันอยู่ในที่
เอาอีกลูกแซงบาทหนึ่งบาทหนึ่งแห้งบาทหนึ่ง เออได้บาทหนึ่ง ใส่อันหนึ่งอยู่ที่ ได้ตอกอยู่ดอกน้องทงเลย
อย่าต่ออย่าต่อ
เออ
เนาะ ต่อ
ตอกจะเฮ็ดโคตรดูตะปูตอกให้มัน
เออเอาตอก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 หาทองทีแรก
โคตรต่อไปเนี่ย เออโอ้ยดึงไงจังวะเจ้า กำลังจะตอบมาดึง
ถึงมือ
ต้องตอกมือแห้งไว้พี่นะ
ตอกมือตัวเองเลยเนาะ
เรื่องเงี้ยอย่างเงี้ย เจ้าของมือใครตกมือ
ตอกตะปูก็ตอกมือ
เจ้ามันไปดึงไว้เห็นยังไงน่ะ
เงินก็เฮ็ดเฮียตอกตะปูก็เฮ็ดตอกมือตัวเอง
เออนะ
แน่เว้าแล้วคนพี่ เออสั่งค่ะบ่ใส่บ่คุณพี่อยู่ในอันหนึ่งใส่บ่
อันนี้เพิ่นจะเอิ้นว่าสร้าง
พอแล้ว
บ่ใส่บ่สาระมันมันสิรูปได้นี่คันเจ้า
ป้าสมองไง
เออ
บ่ใส่
ผักให้น่ะ
ฮะ
รูปเด้
มันไง
บ่
มาเอาตัวนั้นมาใส่ก็ได้บ่ เอาตัวเก่ามาใส่ก็ได้
เออเอาตัวแบบนี้
เออเอามา
เด้เด้ตัวนี้
ตัวไหน
อาตีเจ้าแล้วแล้วบ่นั่งมาจับกล้องให้อ้ายนี่เด้อ อืมมาอ่าคุมกล้องให้แน่
คุ้มกล้องมัน
ว้าว
ยาวโพดนะ
เออตอนนั้นมันสิรุด คอยมาตอกใส่เสนี่นะเพื่อว่าเวลาตอกฝาแล้วมันยังค่อยบ่นั่นนะ มีใส่วางทางเทิง
ตั้งในหน้าจอ
ทำไมอันหนึ่ง
เอาลงก็ได้นะมันปล่อยไปจับ
จังไดที่วะได้ใส่
มีปัญหานะ
นี่ ทรงสิเมื่อยเบิ่งฟังเสียงเพิ่นหายใจฮะ
โยผู้เมื่อยจังได้เนาะหน้าอันหูดังในเคียนไว้เลย
ได้บ่ ยับขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะ
บ่ได้แล้วแล้วนะ
ได้บ่
คันว่าอันช่วงค่ำเนาะละตีเนาะยังพอได้เฮ็ดอยู่ซำนี้แหละพี่น้องเอ้ยคันว่า ทางเว้นนี่บ่ไหว
แตกเนาะ
เท่าไหร่นั่นทำมี
ฮะ
พอแล้วแหละคอยว่ามันตอกอยู่อยู่ซั่นนะค่ะ
ใจเห็นหลายๆมุมนี่ละตี
นี่สละตอกใส่ตัวพี่เลยนี่วางนี่
เออ อืม
ตอกข้างๆแล้วตอกตัวลุม
โอเคค่ะใส่เลย
จะเข้าปุ๊บนะ
อันไม่ค่อยไม่ค่อย
เออ มาเพื่อเข้า
เอาไปไว้ทางเทิงคนเนี่ยไม่ค่อยละตี
เข้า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  เข้าเข้ามีเข้าเข้าไปทิ้งออกไป
ได้บ่นี่ เอาเล็กออกก่อนเนาะ
ได้อยู่บ่
ยกขึ้นประมาณนั้นห้าเซนเนาะ
เออยกขึ้นเออประมาณน้อยนึง
เบื้องนี้คือยกบ่ได้
เจ้าอยู่ภาคเหนืออยู่ภาคไหน
หึ
เอายาพี่กัน
เออเบิ่งนะจับ
บ่มันมันมันจำนี่ล่ะ
เอามาพี่กัน
เออ เบิ่งเบิ่ง
ได้บ่เครื่องบ่สละ
เออแต่ว่านี่นะให้มันปิดเลยตัวนี้นะแบบบ่อยากให้มันเห็น
แม่นบ่ให้มันเห็นเป็นหู
เออแม่นแม่น
ได้บ่แบบนี้ได้แล้ว
เอาไปอีกหน้อยหนึงก็ได้สละตีนมันน่ะนะเออ
เอ อทำนี่ตัวนี้เขาเอาไม้อัดเอาก็ได้เนาะละตีเนาะ
ตอกเลย
เอาไม้ไม้ได้คอยจับให้เจ้า ฮ้อนคักพี่น้องเลย
อืม ได้แล้วบ่นี่
มันยังสิแนบอยู่
มันหยัง
เกือบโทรศัพท์ตัวเอง
บ่เบิ่งเนาะ
แนบแล้วบัดเรือเอาไม้เอาไม้ไม้ไม้
แนบแนบเอาเลย
เสียงอะไรได้
ตกใจมาเลย ไม่
หักไม้นี่มันสิบ่ยาวโพดบ่นี่ ไม่ได้ตัดบ่นี่สละ
ตัดทันแล้วตัวนั้น
เมื่อยพอน้องน้อยนี่เบิดมือให้โทรนี่
ระวังเห็นส่ง
เขาเส้นแท้
สำรวมนั่งสำรวมลูก
ใหญ่ใหญ่
เมื่อยพี่น้องเลยเนาะมาได้ไงมาเวลาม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 าอันนี้ตัวนี้ก่อนเลยเจ้ามือก็บ่เฮาเฮามาอันนี้ตัวนี้ก่อนนี่มาเนี่ยตัวนี้เห็นบ่มันก็บ่เป็นอันนั้นบัดนี้มันเป็นหูอยู่ปกติเนาะ
มานี่ ได้บ่ยังยาวอยู่บ่
ยาวอยู่
ไม่มันมีแต่เสียงงาม
เอาใส่นี่เลยซะจ้ะ
งาม
ๆสั่งมาเอง
อ่ะ
ใส่นี่เลยซะตัวนี้มัน
เอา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 ตัวนั้นก่อนเลยแสงให้มันแน่น
บ่เฮาอยากอันนั้นนะ
ฮะ
แนบทางฮะ
ฮะ
แนบเลยหันมันไม้มันยาว
แนบเลย
มันบ่แน่นดอกคันเฮาบ่ตอกหมดเท่านั้น
อยู่ตัวนั้น เมื่อยมันมี
อ๋อ เก่งขนาด
มันยังพี่หวะ
เออมองหาดิ
ใช่บ่ป้าบ่เข้าเนาะกระเซงเนาะ
ข้าวอยู่
เข้าบ่
แต่ว่าข่อยบ่มีแฮง
ได้บ่ล่ะได้ได้คนเลย
ได้เนาะโอเคสัน
บ่ได้ล่ะ
ได้อยู่เนาะ
บ่ตรงเธอเอามาเออได้บ่ตัวนี้บ่แสง
แม่น
เอาสิแนบตัวนี้บ่
โอ้
ลูกสาวนี่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
เอาน้ำให้แม่กิน
ผู้ควรแล้วนั่นว่าหรอก
ไอ้ครับเตะ
เยอะจังเลย
กินบ่น้ำ
เอามาให้ครูเด้อ
ไม่มันคนเด้อ
เอามาเอามาเทละเทละจอกเทละ
<laughs> โทรศัพท์
มาเอเซงฮาลองมึงดู
ฮ้อน ฮ้อนแดดแล้วนี่นะโทรศัพท์นี่
โดย เออห่อนเลย
ขอโทษขออภัยเด้อ
ครึ่งนี้เลยบ่เอเซง
เอฟซี ที่หันกล้อง
โดย
เบิ่งเบิ่ง
เครื่องอยู่ติ
บ่เห็นยังไงหลาย
มันมีไหมตัว นี่จอกนี่จอกนี่
แต่แกแสดง
โบเซ็งเอเซงเลย
เดี๋ยวเอาตอกสักครึ่ง
เอาตะปูยาวมาด้วยล่ะ
นี่เนาะตอนนี้ก็ทางสะแสงก็สิได้กลับแล้วเนาะสิไปรับลูก
โดย
โดย ซอยเพิ่นได้เล็กๆน้อยๆเนาะพอแต่ได้จับได้บายซอยโดย
โดย โดยซอยกันเนาะบ่เป็นหยังพี่น้องเลย
<laughs> โดย ทางสะแสงก็ สิได้กลับแล้วเนาะโดย
โดย
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
โดยโดยสบายดี
ขอบใจหลาย
โดยขอบใจหลายๆโดยโดย
โดยมีหยังก็เอิ้นโลดเด้อ โดย โดยตอนนี้ทางสาวแสงก็สิได้กลับแล้วเนาะก็เฮ็ดช่วยเพิ่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิได้กลับเนาะโดยมาฮอดตอนนี้ก็สาวแสงก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเด้อเนาะเข้ามากดไลก์กดแชร์กดติดตามให้สาวแสงแหน่เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแสงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็ขอขอบใจหมู่เพื่อนเนาะ เอฟ ซี ผู้ที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวแสงก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆเด้อเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงซื้อได้ขายหมานเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงโดยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคน
สบายดี
สบายดี